สวัสดีครับ พบกับกรีนวัลเล่ย์เขาค้อ Channel อีกแล้ว วันนี้จะมาบอกวิธีทำยำปลาดุกฟูแบบง่ายๆเนาะ อันนี้เนื้อปลาดุกย่างนะครับ ที่ผมแกะไว้แล้ว ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระทะด้วย
G Music Playlist.
แบบง่ายสุดเลยนะ แล้วก็เอาไปปั่น นี่นะฮะ ปั่นเสร็จแล้วฮะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนทอดกันนะฮะ น้ำมันก็ได้ที่แล้วนะฮะ เขาจะจัดเป็นแผ่นๆเนาะ แล้วก็จะลงแพที่เหลือนะฮะ ยังไงก็กรอบครับ เดี๋ยวรอ ทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำมันสักนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกฟู อันนี้ในส่วนของเครื่อง ยำเนาะ หอมแดง กุ้งแห้ง พริกมะม่วง น้ำมะนาวน้ำปลาน้ำตาลนะครับ น้ำปลา2ช้อน มะนาว1ช้อนฮะ ส่วนน้ำตาล2ช้อน ใครชอบใส่ชูรสก็แล้วแต่นะครับ
โอ้ มีกระจก VIP ด้วยว่า แข็งอยู่ไหนอะ
นี่นะครับ พอดีมีแขกมาเยี่ยมเยือนด้วย <laughs> มีแขกมาเยี่ยมเยือนด้วย วันนี้เพื่อนรักมาหาครับ ก็เลย ยำฟูครับผม
เราสั่งไหมครับ
ใจเย็นเพี้ยน ใจเย็นเพี้ยน ผู้กองหนุ่มรูปหล่อ ใส่ถั่วทอดลงไปสักนิดนึง แค่นี้ก็จะพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ก็ตามสโลแกนครับ อาหารง่ายๆ ทำทานเองได้ที่บ้านครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ กรีนวัลเล่ย์เขาค้อ Channel คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends.